เป็นชีวิตที่หลายๆคนใฝ่ฝัน
ใช่แต่ว่าบนความ happy เราก็ต้องมีความ มานะพยายามทำทุกอย่างให้มันมาถึงวันนี้นะ
อืม
เราไม่ได้มีความสุขโดยที่เราไม่ทำอะไรเลย
อืม
เรามีความสุขโดยที่เราตั้งใจดูแลครอบครัวเราให้ดีดูแลสามีของเราให้ได้ทุกอย่างที่เขาอยากได้ต้องการทุกอย่างเลี้ยงลูกให้ดีดูแลแม่สามีด้วยโชคดีฮาน่าเนี่ยมีแม่สามีที่ดีไม่ต้องมานั่งตบตีว่า
อืมอืมอืม
ฉันจะต้องโดนแม่สามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเรามีคนที่ดีในชีวิตเราต้องดูแลเขาให้ดีงานฮาน่าก็ต้องทำ
ใช่ อืม
และยังทำงานทำแบบกิจการมี business ของตัวเองซึ่งต้องทำให้ดีด้วยเพราะว่าสิ่งหนึ่งนี้ก็คือตั้งทุกคนคิดว่าฮาน่าเนี่ยได้สามีที่ทั้งมั่งคั่งหน้าตาดีทุกอย่างฮาน่าไม่เคยขอเงินสามีใช้ตั้งแต่คบกัน
อืม อืม
day one จนวันนี้18 ปีฮาน่าหาเงินใช้เองโดยตลอดซึ่งฮาน่าจะซื้ออะไรก็ได้แพงแค่ไหนก็ได้เขาไม่มีสิทธิ์มาว่าเราเพราะมันเป็นเงินของเราทั้งหมด ทุกวันนี้บางอย่างเราซื้อให้เขาด้วยเพราะฉะนั้นคือเขาบอกเลยว่าเขาไม่สามารถมาว่าอะไรอันนี้สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องเงินซึ่งกันและกันเพราะเราไม่ใช้เงินเขา
อืม
เรายังรู้สึกเลยว่าเขาเนี่ยนะเป็นคนที่ประหยัดอดออมมากจะซื้อกีตาร์เนี่ยนะ 30,000 บาทโทรมาเธอสถานการณ์การเงินเป็นยังไงบ้าง
อ้อ
ซื้อได้ไหมมันแพงมากเราถามเท่าไหร่ 30,000 ฉันหันมามองกระเป๋าตัวเองแล้วก็แบบซื้อไปเลยผัว10 ตัวก็ได้
เออ
เข้าใจป่ะคือเขาเป็นคนแบบ <laughs> แล้วเราคิดดูดิใช่เขา30,000เขายังคิดแล้วคิดอีกแล้วเราซื้อของอ่ะ 300,000เงี้ยแล้วถ้าเราไปใช้เงินเขาเรารู้สึกแบบไอ้นี่นะเราละอายนะ
มัธยัสถ์อะเนอะ 300,000 ถือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ พอเหมือนสังเพชรก็ไม่รู้ว่าสังคมมันเปลี่ยนเลยหลายๆคนก็ mindset แรกคืออยากได้ผู้ชายที่แบบ
เลี้ยงได
เลี้ยงเป้ย์อะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ วันนี้เขาเลี้ยงเราวันหน้าเขาจะไปเลี้ยงคนอื่น ถูกป่ะ
อ๋อ
เราจะต้องมีอะไรเป็นของตัวเองเราเอาของเขามาได้แต่ทำให้มันเป็นมูลค่าเพิ่ม
อืม
อย่างฮาน่าจะซื้อของอะไรทุกอย่างเนี่ยฮาน่ามองในอนาคตแล้วนะว่าสิ่งนั้นวันหนึ่งที่ฮาน่าไม่มีฮาน่าขายต่อได้และได้กำไรฮาน่าถึงจะซื้อหนึ่งเราไม่ต้องมีใครเลี้ยงเราเราดูแลตัวเองได้วันหนึ่งผู้ชายเทเรา
อืม อืม เทเลย
เทเลยจ้ะเราหาเงินได้ไม่มีปัญหาเลยเราเลี้ยงลูกเองได้เราไม่ต้องมีใครมา support วันหนึ่งเราต้องการการ support ทางด้านจิตใจเราหาใหม่จ้ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะ อยู่กับใครแล้วมีความสุขปุ๊บอยู่ถ้าอยู่แล้วรู้สึกอึดอัดถอยออกมาถูกไหมแพทถ้าถอยออกมาแล้วเฮ้ยอยู่ได้สบายใจเฉิบไม่ต้องกลับเข้าไปแล้ว
อืม ใช่ค่ะ ใช่เลยแพทเป็นอย่างนั้นเลยพี่อำนาจ
ใช่ไหม
จนน้องบอกว่าเป็นไบโพล่าปะเนี่ยบอกไม่ได้เป็นรักตัวเอง
จริง
ว่าอาจจะรักตัวเองอ่ะ
สิ่งที่สุดสำคัญที่สุดใช่เรารักตัวเองให้มากที่สุดพอเรารักตัวเองมากที่สุดเราถึงจะมีกำลังใจมีแรงไปรักคนอื่น
ใช
แล้วถ้าเราดูแล้วคนอื่นไม่ได้รักเราในสิ่งที่เราให้ไป
่
มันทำให้เราบั่นทอนจิตใจเราไม่ต้องให้เราเก็บความรักนั้นไว้ให้ลูกเราดีกว่า
อืม นี่
เนาะและเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคู่เลยนะการที่เราเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องลูกแล้วเรื่องงานบ้านอะไรต่าง
โอ้
ถ้าเราต้องมานั่งตับจับแบบอีนี่ไปไหนไปทำอะไรเจอใครอย่างเงี้ยคือมันบั่นทอนชีวิตมากเลยเรารู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เรามีผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้ให้เราแล้วก็ขอให้โชคดีไปตลอดแล้วก็พยายามทำตัวให้เราแบบ มีคุณค่าสำหรับเขาอะไรเงี้ยเพราะเขารู้แน่เลยว่าถ้าเขาทิ้งเราไปเราอยู่ได้อย่างสบายเรามีงานมีเงินเรามีอาชีพของเรามีชีวิตของเรามีสังคมเพื่อนเราบางคนพอมีแฟนแล้วชอบติด
อืม อืม ติดแฟนแล้วทิ้งเพื่อน
ใช่ทิ้งเพื่อนไม่ทำอะไรเลยไม่มีงานเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยรอเงินเดือนจากสามีหรืออะไรเงี้ยอันนี้ฮาน่าว่าถือว่าแย่มากเพราะน่าเห็นเพื่อนหลายคู่ซึ่งตอนนี้การตัดความสัมพันธ์ของชีวิตคู่เนี่ยง่ายมากวันนึงเจอใครปุ๊บเธอฉันทิ้งเธอแล้วนะ
โอ้
แล้วไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยแล้วถูก
สุดท้ายอยากเลิกก็เลิกไม่ได้
ใช่
ก็ต้องยอมอมทุกข์แล้วปล่อยให้สามีไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเลย
ก็ต้องยอมถูก ใช่